สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถใช้โทรศัพท์และแอปพลิเคชันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับสำหรับวันนี้ฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเคล็ดลับบางอย่างเกี่ยวกับการใช้ line Apllication ครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะใช้ iOS หรือ Android ก็สามารถที่ใช้ประโยชน์จากฟีเจอร์นี้ได้อย่างดีมากๆเลยครับอันดับแรกนะฮะคุณผู้ชมที่ใช้ Android ฮะคงจะงงๆนิดนึงเนื่องจากว่าฮะเจ้าข้อมูลทั้งหลายแหล่นะฮะ menu bar มาอยู่ด้านล่างตรงนี้หมดแล้วนะครับกันนี้ก็เป็นเฉพาะสำหรับคุณผู้ชมที่ทำการอัปเดตเป็น 9.6.0 เรียบร้อยแล้วนะครับและหากคุณผู้ชมต้องการใช้เจ้าฟีเจอร์ที่ผมพูดถึงอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมต้องมาคลิกตรงนี้นะฮะที่ชื่อว่า Wallet นะครับหากทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วแต่หากยังไม่ได้ทำการอัปเดตนะครับคุณผู้ชมก็ไปคลิกที่อยู่ข้างบนนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ Android ครับในส่วน iOS ใช้วิธีเดียวกันเลยครับเมื่อมาคลิกในส่วนที่ Wallet นะฮะที่แปลว่ากระเป๋าสตางค์นะฮะ Wallet นะครับคุณผู้ชมจะเจอเครื่องหมายอยู่อันนึงครับเขาเรียกเจ้านี้ว่าคูปองครับผมเจ้าคูปองตรงนี้มันมีประโยชน์อะไรฮะตัวผมเองก็ยังไม่เคยใช้ครับเจ้าคูปองตรงนี้แต่หากว่าลองมาศึกษาดูปั๊บนึงปรากฏว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์นะไอ้เจ้าคูปองตรงนี้นะครับเช่นตอนนี้ฮะตอนนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนหน้าหลักตรงนี้นะฮะผมกำลังมองหาครับผมรองเท้าสักคู่หนึ่งฮะสักคู่หนึ่งรองเท้ากีฬารองเท้าผ้าใบครับผมก็มาเจอเจ้าคูปองสุดฮิตตรงนี้ครับผมที่เป็นของ New Balance ครับผม New Balance เขาทำเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งครับผมเมื่อผมมาดูเจ้า New Balance ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะผมพบว่าหากผมต้องการจะซื้อรองเท้ากีฬาสักคู่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะผมสามารถได้ส่วนลดเพิ่มเติมอีกถึง300 บาทจากการใช้คูปองใน LINE นี้เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมฮะมันเป็นอะไรที่มันเยี่ยมมากๆฮะเช่นสมมติ 1,500 เนาะผมก็จะซื้อได้ในราคา 1,200 ครับผมโดยการทำตามเงื่อนไขตรงนี้เองฮะที่เขาบอกไว้ในรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยฮะใช้ได้ถึง30 เมษายนนะ1สิทธิ์ต่อ1ใบเสร็จแบบนี้นะฮะคูปองส่วนลด300 บาทรายละเอียดคุณผู้ชมลองอ่านดูนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากเลยฮะหากผมขับรถจากแม่สายมาเพื่อซื้อรองเท้าในเมืองเท่ากับผมไม่ต้องเติมน้ำมันฮะฟรีครับผมเขาแถมค่าน้ำมันให้ผมและนอกเหนือจากนี้ครับคุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกตามหมวดหมู่ต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารฮะการสื่อสารการเงินอีคอมเมิร์ซแฟชั่นห้างสรรพสินค้าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยครับที่คุณผู้ชมจะสามารถเลือกได้หากคุณผู้ชมดูตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเท็ดดี้มันมีนิดเดียวเองอ่ะแกฉันจะทำฉันจะใช้ได้ยังไงต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ฮะเขาค้นหาจากสถานที่ใกล้เคียงของผมซึ่งผมอยู่ที่แม่สายเชียงรายครับคุณผู้ชมฮะมันก็เลยมีน้อยจริงๆสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้เมืองใหญ่ๆฮะเช่นกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตโคราชแบบเนี้ยอันเนี้ยผมเชื่อเลยว่ามีมากมายมหาศาลให้คุณผู้ชมเลือกอย่างแน่นอนเลยครับแต่เนื่องจากผมอยู่ตรงนี้ฮะมันไม่ค่อยมีมากนักและคุณผู้ชมหากอยากให้มันอัตโนมัตินะครับอย่าลืมฮะอย่าลืมเปิด location ครับให้ระบบเขารู้ว่าคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนครับผมหากเขารู้ว่าคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนฮะเขาก็จะจัดเรียงเจ้าพวกนี้มาให้คุณผู้ชมได้อย่างง่ายดายที่สุดเลยครับให้อยู่ใกล้ๆเฮ้ยคุณผู้ชมใช้ได้เลยฮะแต่ผมอยู่เชียงรายเนาะมันก็เลย เชียงรายไม่พอฮะแม่สายต่างหากครับผมมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ย มันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะแต่หากคุณผู้ชมที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆก็สามารถที่ใช้บริการตรงนี้ได้เลยครับรับรองว่าไม่จำเป็นต้องใช้แต่ Samsung เพื่อใช้ Galaxy Gift เท่านั้นครับผมคุณผู้ชมใช้โทรศัพท์มือถือระบบอะไรก็ได้และมาใช้คูปองในส่วนของ Line Application รับรองคุณผู้ชมได้ส่วนลดเหมือนกันเลยครับชอบใจอันไหนฮะกดเข้าไปดูเลยครับแล้วก็ใช้บริการเขาได้ฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหรือว่าจะเป็นคูปองแบบนี้ฮะคุณผู้ชมใช้ได้เต็มที่เลยนะครับอันนี้ไม่ได้รับค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นครับมาบอกต่อให้คุณผู้ชมเอาไปใช้ครับผมเพื่อได้ประโยชน์สูงสุดฮะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ของเราครับผมสวัสดีครับ